ในถ้ำที่ครึ่งทางของภูเขา ผู้หญิงบางคนที่ไม่ได้นอนได้ยินเสียง และพยายามจะหลบหนีท่ามกลางความยุ่งเหยิง พอโผล่หัวออกไปก็เห็นผู้ชายที่เฝ้าประตูถูกลูกธนูยิงตาย แล้วยังตกใจจนตกลงนั่งที่พื้นจากลูกธนูสองรอบ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ท้องโตพยายามจะวิ่ง อีกคนหนึ่งอุ้มเด็ก ผู้หญิงที่ท้องนิดหน่อยพูดว่าการวิ่งไม่มีประโยชน์ พวกเธอมีท้องที่โต ยังมีเด็กที่ต้องเลี้ยงดู ในขณะที่คนป่าไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เลย ผู้หญิงทั้งหมดต่างตกใจเมื่อได้ยิน นั่งยองๆบนพื้นและสะอื้น พวกเธอรู้ว่าต้องการผู้ชาย ผู้หญิงมีร่างกายที่ด้อยเมื่อมีการตั้งครรภ์ ปกป้องตัวเองไม่ได้ นักธนูหญิงจากเชิงเขาได้ขึ้นมาแล้ว พวกเธอเป็นคนที่คุณจัดเตรียมไว้โดยเฉพาะ พวกเธอเดินมาที่หน้าถ้ำแต่ศพที่นอนอยู่ ดึงลูกศรออกมาแล้วเก็บรวมกัน นำลูกศรไปใส่ในกระบอกที่อยู่บนพื้น เอาอันที่เสียกลับไปหลอมลูกศรใหม่ ผู้หญิงในถ้ำเห็นว่าผู้ที่ทำการโจมตีนั้นเป็นผู้หญิง ยังสามารถชนะได้อีกด้วย ทุกคนเบิกตากว้าง ผู้หญิงที่ทำความสะอาดสนามรบยิ้มให้กับคนในถ้ำ รอยยิ้มนี้ทำให้หญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์รู้สึกถึงความมีน้ำใจ หญิงสาวที่อุ้มเด็กอยู่ลุกขึ้น ตั้งคำถามกับนักธนูหญิงด้วยเสียงที่สั่นเครือ พวกคุณมาจากเผ่าไหน สามารถพาฉันไปด้วยได้ไหม ฉันสามารถเชือกและหนังสัตว์ได้ ตอนนี้ท้องมีลูกไม่สามารถเก็บผลไม้ได้ เกิดออกมาก็ทำอะไรได้หมด สามารถพาฉันไปด้วยได้ไหม เธอรู้สึกว่าเผ่าที่มีนักรบหญิงนั้นแข็งแกร่งมาก สามารถต้านทานการโจมตีจากเผ่าอื่นๆ ได้เยอะ และผู้หญิงในเผ่านี้น่าจะมีสถานะไม่ต่ำ นักรบก็สามารถทำได้ การล่าสัตว์ก็ไม่เป็นปัญหา เผ่าชนิดนี้สามารถปกป้องเธอได้ ดังนั้นจึงอยากเข้าร่วม ผู้หญิงที่เก็บลูกธนูไม่เข้าใจคำพูดของเธอ แค่หันไปข้างๆ เพื่อเปิดทางออก ให้พวกเธอออกมา ผู้หญิงที่อุ้มเด็กรีบกล่าวขอบคุณ ที่ค่อยๆเดินออกไปพร้อมมือจับท้อง ผู้หญิงคนอื่นๆ ก็ออกตามมา ผู้หญิงหลายสิบคนที่อยู่ด้านล่างภูเขาวิ่งขึ้นมา ที่ตามมาด้วยนักรบจากเผ่าฮั่น ผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนอย่างตื่นเต้น